รายงานผลบอลที่น่าสนใจ รายงานถูก รายงานไว ต้องที่ทีเด็ดเซเว่นมัมเท่านั้น
ผลฟุตบอลที่น่าสนใจประจำคืนวันจันทร์ที่ สิบแปด พฤศจิกายน คริสตศักราช สองพันยี่สิบสี่ มีดังต่อไปนี้ ผลฟุตบอลอินเตอร์เนชั่นแนลกระชับมิตร สิงคโปร์แพ้จีนไทเป สองสาม อินเดียเสมอมาเลเซีย หนึ่งหนึ่ง ผลฟุตบอลอิตาลีซีรีส์ซี เอส เอส โมโนโปลี เสมอ ออแดชเชเลนโยลา หนึ่งหนึ่ง ผลฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีก เอ สเปนชนะสวิตเซอร์แลนด์ สามสอง เซอร์เบียเสมอเดนมาร์ก ศูนย์ศูนย์ โปแลนด์แพ้สกอตแลนด์ หนึ่งสอง โครเอเชียเสมอโปรตุเกส หนึ่งหนึ่ง ผลฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีก ซี โคโซโวชนะลิทัวเนีย หนึ่งศูนย์ ลักเซมเบิร์กเสมอนอร์เทิร์นไอร์แลนด์ สองสอง บัลแกเรียเสมอเบลารุส หนึ่งหนึ่ง โรมาเนียชนะไซปรัส สี่หนึ่ง ผลฟุตบอลอินเตอร์เนชั่นแนลกระชับมิตร ยูสิบเก้า ตุรกี ยูสิบเก้า แพ้สวิตเซอร์แลนด์ ยูสิบเก้า หนึ่งสาม ผลฟุตบอลอินเตอร์เนชั่นแนลกระชับมิตร ยูยี่สิบเอ็ด แอลเบเนีย ยูยี่สิบเอ็ด ชนะมอลโดวา ยูยี่สิบเอ็ด สี่ศูนย์ สโลวาเกีย ยูยี่สิบเอ็ด แพ้โปรตุเกส ยูยี่สิบเอ็ด หนึ่งสาม เนเธอร์แลนด์ ยูยี่สิบเอ็ด เสมออังกฤษ ยูยี่สิบเอ็ด หนึ่งหนึ่ง ผลฟุตบอลอินเตอร์เนชั่นแนลกระชับมิตร ยูยี่สิบสาม ยูไนเต็ดอาหรับเอมิเรตส์ ยูยี่สิบสาม ชนะทาจิกิสถาน ยูยี่สิบสาม สามศูนย์ ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันหญิง โคโลชหญิงแพ้แวร์เดอร์เบรเมนหญิง หนึ่งสี่ ผลฟุตบอลยูฟ่า ยูสิบเก้า แชมเปี้ยนชิพรอบคัดเลือก อันดอร์รา ยูสิบเก้า แพ้ไซปรัส ยูสิบเก้า ศูนย์หนึ่ง ฮังการี ยูสิบเก้า แพ้เยอรมัน ยูสิบเก้า หนึ่งสอง ผลฟุตบอลคาฟแอฟริกาคัพออฟเนชั่น สองพันยี่สิบห้า รอบคัดเลือก มาลาวีชนะบูกินาฟาโซ สามศูนย์ ซูดานเสมอแองโกลา ศูนย์ศูนย์ ไนจีเรียแพ้รวันดา หนึ่งสอง ลิเบียเสมอเบนิน ศูนย์ศูนย์ กานาแพ้ไนเจอร์ หนึ่งสอง ตูนิเซียแพ้แกมเบีย ศูนย์หนึ่ง โมร็อกโกชนะเลโซโท เจ็ดศูนย์ โคโมโรสชนะมาดากัสการ์ หนึ่งศูนย์ เซ็นทรัลแอฟริกันรีพับลิกแพ้กาบอง ศูนย์หนึ่ง ผลฟุตบอลอินเตอร์เนชั่นแนลเฟรนลี่ ยูยี่สิบ โปรตุเกส ยูยี่สิบ เสมอสาธารณรัฐเช็ก ยูยี่สิบ หนึ่งหนึ่ง ผลฟุตบอลอินเตอร์เนชั่นแนลฟุตบอลทัวร์นาเมนต์ในสเปน เดนมาร์ก ยูยี่สิบ ชนะเกาหลีรีพับลิก ยูสิบเก้า สี่สอง ยู เอส เอ ยูยี่สิบ ชนะฝรั่งเศส ยูยี่สิบ สองหนึ่ง สนใจลงพื้นที่โฆษณาติดต่อ ทีเด็ดเจ็ดมัม แอท จีเมล ดอท คอม ทีเด็ดเจ็ดแม่รายงาน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงาน และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปเด็ดเด็ดช็อตเด็ดเด็ด by ทีเด็ดเจ็ดแม่นะครับ